มื้อนี้ก็จะมาก้อยนี่พี่น้อง ก้อยถั่วงอก ถั่วงอกดอง ก้อยถั่วงอกดองพี่น้อง พริก ข้าวคั่ว ผงชูรสกับเกลือใส่ไปแล้วเด้อพี่น้อง หน่อยหนึ่ง จะใส่น้ำปลาต่อทีหลัง ผักชีต้นหอม ใบชีเลื่อย หน้าหนาวจั่งซี้แหละพี่น้อง ก็จะออกเหลืองๆ แหน่ ผักใส่ตู้เย็น <laughs> เดี๋ยวกระทะเสีย ก้อยถั่วงอกพี่น้อง ก้อยถั่วงอก ซิมเบิ่งจักหน่อยก่อนพี่น้อง แซ่บ น้ำปลาจักหน่อย น้ำปลาหน้าหนาวก็จะเป็นก้อนน้ำแข็งพี่น้อง เป็นก้อนน้ำแข็ง บักนาวบ่ต้องใส่เด้อพี่น้อง เพราะว่าถั่วงอกมันก็เปรี้ยวแล้ว แซ่บแล้ว แค่นี้ล่ะพี่น้อง มาเด้อ ก้อยถั่วงอกพี่น้อง ก้อยถั่วงอกส้ม